สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลม เสนอคุณครูออนนชชาชาญเชาหรือคุณครูเมย์ครับผม
โจทย์มีอยู่ว่าชายสี่คนหญิงสี่คน ซึ่งมีเจอาและมะปรางอยู่ด้วย นั่งรับประทานอาหารรอบโต๊ะวงกลม ให้หาจำนวนวิธีจัดที่นั่งตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ต่อไปนี้
ข้อที่หนึ่งแต่ละคนนั่งเก้าอี้ตัวใดก็ได้ เนื่องจากแต่ละคนนั่งเก้าอี้ตัวใดก็ได้ ดังนั้นจะมีวิธีจัดที่นั่งมีทั้งหมด สูตร n ลบหนึ่ง fac เท่ากับแปดลบหนึ่ง fac จะได้เจ็ด fac วิธี ข้อที่สองชายหนึ่งคนนั่งสลับกับหญิงหนึ่งคน เนื่องจากชายหนึ่งคนนั่งสลับกับหญิงหนึ่งคนจำนวนวิธีที่จัดชายสี่คนหญิงสี่คนโดยชายหนึ่งคนนั่งสลับกับหญิงหนึ่งคน สูตร พี เอ็น อาร์ จะได้ พี สาม เลือกสาม คูณ พี สี่ เลือกสี่ ดังนั้นจำนวนวิธีจัดที่นั่งมีทั้งหมดสาม fac คูณสี่ fac จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วิธี ข้อที่สามชายสองคนนั่งสลับกับหญิงสองคน เนื่องจากชายสองคนนั่งสลับกับหญิงสองคน ให้ชายหนึ่งคนเป็นจุดเริ่มต้นการจัดในตำแหน่งต่อต่อไปแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่ง จะได้ที่นั่ง พี สาม เลือกสาม คูณ พี สี่ เลือกสี่ เท่ากับสาม fac คูณสี่ fac จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วิธี กรณีที่สองจะได้ที่นั่ง พี สาม เลือกสาม คูณ พี สี่ เลือกสี่ เท่ากับสาม fac คูณสี่ fac จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่วิธี ดังนั้นจำนวนวิธีจัดที่นั่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เท่ากับสองร้อยแปดสิบแปดวิธี ข้อที่สี่ เจ อาร์ กับมะปางต้องนั่งแยกกัน เนื่องจาก เจ อาร์ กับมะปางต้องนั่งแยกกัน การหาจำนวนวิธีจึงใช้การลบ โดยนำจำนวนวิธีที่แต่ละคนนั่งเก้าอี้ใดๆ ลบด้วยจำนวนวิธีที่ เจ อาร์ กับมะปางนั่งติดกัน ให้ เจ อาร์ กับมะปางนั่งที่จุดเริ่มต้น แล้วให้อีกหกคนที่เหลือจัดในลำดับต่อไปได้หกเฟก เจ อาร์ กับมะปางนั่งสลับที่กันได้สองเฟก ดังนั้นจำนวนวิธีที่ เจ อาร์ กับมะปางต้องนั่งแยกกันเท่ากับเจ็ดเฟกลบด้วยสองเฟกคูณหกเฟกเท่ากับเจ็ดคูณหกเฟกลบด้วยสองคูณหกเฟกเท่ากับห้าคูณหกเฟกจะได้ สามพันหกร้อย วิธี
พวกกรุงเล็กลูกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เตงโจรไรเคยตายน้องแนงก้าวประตูปืนมองแจงเป๊กเป๊กตัวเตงฮักคอฮักคอฮักคอไอ้เตงฮักฮักคอ